คลิปนี้เอาใจสายครอฟเฟิลกันหน่อย ซื้อเขาแล้วไม่สะใจ ทำกินเองซะเลย มาทำเมนูสุดเจ๋ง เมนูยอดฮิตจากเครื่องทำวาฟเฟิลกันค่ะ จะเอาไปทำเมนูเก๋ๆกินเอง หรือทำให้คนที่เรารักก็ดีต่อใจ หรือจะเอาไว้ทำขายเพื่อเพิ่มเมนูทางเลือกเสริมให้กับร้านของคุณ ก็สามารถทำได้นะ ทำง่ายขายได้จริงสำหรับใครที่อยากสร้างรายได้เสริมรีบจับจองกันด่วนเลยค่ะ จัดเลย เจ้าเครื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้หนีบอะไรก็อร่อย รีวิวเครื่องทำวาฟเฟิลแบบกลม เครื่องทำวาฟเฟิลรุ่นนี้นะคะ ตัวเครื่องด้านบนจะเป็นสแตนเลสนะกำลังไฟ 920 วัตต์ มีปุ่มปรับระดับความร้อนตั้งแต่ 1-7 แนะนำว่าถ้าอยากให้ครอฟเฟิลออกมาอร่อยเหลืองสวยให้ปรับไปที่ระดับ 4-5 นะคะ และทิ้งแป้งครัวซองไว้ข้างในประมาณ 5-6 นาทีนะคะ ด้านในเครื่องทำครอฟเฟิลนะคะ จะเคลือบเทฟลอนไว้อย่างดีเลยค่ะ เวลาที่เราทำขนมนะคะ ไม่ติดเครื่องแน่นอน ส่วนปลั๊กไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในเซ็ตจะมีคู่มือการใช้งานแถมไปให้นะคะ ด้านในจะเขียนเป็นภาษาไทยพร้อมกับใบรับประกันสินค้าค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่อง ก่อนทำอย่าลืมวอร์มเตาก่อนนะคะ คลิปนี้แก้มยุ้ยเลือกใช้ครัวซองแบบแช่แข็งนะคะ แก้มยุ้ยจะนำครัวซองออกมาวางไว้ 1-2 ชั่วโมงนะคะ สามารถวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติได้ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อสังเกตเห็นวอฟเฟิลอ้วนขึ้น 2 เท่าก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เมนูแรกเลย เมนูครอฟเฟิลสุดฮิต ครอฟเฟิลเคลือบน้ำตาล เมนูง่ายๆ แต่เวลาทำออกมาแล้วอร่อยสุดๆ วิธีทำก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เรานำแป้งครัวซองมาเคลือบน้ำตาลทรายแดงแบบนี้ จากนั้นก็นำมาวางบนเครื่องทำครอฟเฟิล ก่อนแก้มยุ้ยจะทำแก้มยุ้ยได้วอร์มเตาไว้แล้วนะคะ 1-2 นาที แก้มยุ้ยจะใช้ไฟอยู่ที่เลข 5 นะคะ แล้วตั้งเวลาไว้ที่ 5 นาทีค่ะ จากนั้นก็ปิดเครื่องได้เลยค่ะ แล้วรอให้ถึงเวลานะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาครอฟเฟิลเราจะน่ากินแค่ไหนกัน เครื่องรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องสำหรับทำวาฟเฟิลแบบกลมนะคะ ขนาด 18 เซนติเมตรค่ะ เครื่องรุ่นนี้นะคะ เครื่องเล็กพกพาง่าย ใช้งานง่าย มีมอก.รับรองนะคะ มีระบบการตัดไฟแบบอัตโนมัติ เมื่อเครื่องมีความร้อนสูงนะคะ โอเคค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ครอฟเฟิลเราพร้อมกินแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง น่ากินแค่ไหนกัน ว้าว เหลืองทองสวยมากๆ น่ากินสุดๆ แก้มยุ้ยอบทิ้งไว้เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลย ครอฟเฟิลนี้ถ้าเราอุ่นแล้วทานทันทีก็จะมีความนุ่มและมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเราชอบทานแบบกรอบๆ ทิ้งผึ่งไว้โดนลมสัก 2-3 นาทีนะคะ ด้านนอกก็จะมีความกรอบค่ะ แล้วส่วนด้านในก็จะมีความนุ่ม เดี๋ยวแก้มยุ้ยจะฉีกให้ดูนะคะ ว้าว น่ากินมากๆเลย เอาจริงๆนะ สูตรนี้ไม่ต้องทำอะไรก็อร่อยแล้วอะ เมนูที่2นะคะ แก้มยุ้ยจะทาเนยไว้ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ปิดเครื่องทิ้งไว้ 5 นาที พอครบ 5 นาทีแล้วเราก็มาแต่งหน้ากันค่ะ โห กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแก้มยุ้ยจะเริ่มแต่งหน้าเลยนะคะ เมนูครอฟเฟิลเมนูนี้แก้มยุ้ยจะใช้วิปครีมแต่งหน้าให้เขาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแก้มยุ้ยจะแต่งออกมาที่หน้าตาน่ากินแค่ไหนกันนะคะ แก้มยุ้ยก็เป็นมือใหม่เหมือนกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ ว่าหน้าตาจะน่ากินไหมตกแต่งด้วยผลไม้นิดหน่อย เพื่อเพิ่มความน่ากินมากขึ้น ราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปจุกๆแบบนี้เลย น่ากินมาก คลิปนี้แก้มยุ้ยทำหลายชิ้นค่ะ รีวิวไปกินไป เดี๋ยวแต่งให้ดูเพลินๆกันไปเลยค่ะ